ค่ะ ขึ้นรถไฟฟ้าจาก ไอคอนสยาม ค่ะ ก็แตะบัตร แล้วก็เดินเข้ามา จะไป อนุสาวรีย์ชัยนะคะ ไปชานชาลาที่2ไปลงที่ สถานีกรุงธนบุรี เมื่อกี้ ป้าลืมไป แทนที่จะเข้าไปในไอคอนสยามแล้วก็ ขึ้นลิฟต์ขึ้นมาค่ะ มันก็จะมีอยู่ชั้นหนึ่งที่เราเดินมาตรงนี้ได้แต่ป้าไปขึ้นที่บันได ชันมากหลาย หลายขั้นเลย เอขึ้นผิดทางไหมเนี่ย เอ๊ะ สงสัยจะผิดทาง นี่มันสถานีเจริญนคร สงสัยผิดทางเดี๋ยวไปถามก่อน เกือบเที่ยงละ มาดูว่า ป้าจะไปถึง อนุสาวรีย์กี่โมง เอ๊ะไม่มีใครยืนอยู่ตรงนี้ เจริญนคร มันต้องไปขึ้นฝั่งนั้นแน่เลยค่ะ ค่ะ รอตรงเนี้ย บ้านเราถ้าอากาศมันเย็นลงกว่านี้สัก 10 องศา จะน่าอยู่มากๆมากๆเลยค่ะ มันเสียตรงที่ว่ามันร้อนนี่แหละ รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรถก็มา คิดว่าใช่ สายที่จะขึ้นเนี้ยคือสายสีทอง สถานีเดียวจาก ตรงนี้นะคะ เจริญนครเนี่ยหน้าไอคอนสยามแล้วก็ไปลงที่ สถานีกรุงธนบุรีคิดว่าใช่แล้วแหละอันนี้แหละ คันนี้แหละค่ะ รอนานเหมือนกันนะ คนน้อยดี
Attention, please mind the gap between train and platform. Thank you.
โดยสารมีไม่กี่คน
ผู้โดยสารโปรดทราบห้ามรับประทานอาหารเครื่องดื่ม สถานี ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers of the 9 รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้
ถึงแล้ว
ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. This train comes
คนยังไม่ออกเลย มาแล้ว ก็มาลงที่สถานีกรุงธนบุรี นี่แหละค่ะ แล้วไปแตะบัตรออก จากนั้นก็ ไปต่ออีก ขบวนหนึ่งเพื่อไปลงอนุสาวรีย์ชัยค่ะ มาแตะออกตรงนี้นะคะ นี่ ประตูก็เปิด เขาบอกว่า ให้ข้ามไปขึ้นฝั่งนู้น นี่คือสถานีกรุงธนบุรี แต่ออก แต่เข้า แล้วต้องไป นี่นะคะ ต้องไปลงที่สยาม สถานีสยาม ถึงไปต่ออีก ขบวนหนึ่ง เนี่ยค่ะ ยุ่งยากจริงๆ ไปขึ้นรถตรงไหนเนี่ยคะ
ไปไหนคะ
สยาม
ข้างบนนี้แหละเนี่ย
ขึ้นบันไดนี้เลยนะ
บันไดนี้ก็ได้ลิฟต์ก็ได้บันไดนี้ก็ได้
โอเคขอบใจจ้ะ ไปขึ้นบันไดเลื่อนดีกว่า แล้วแต่จะขึ้นบันไดหรือขึ้นลิฟต์หรือบันไดเลื่อนนะคะ ขอเลือกบันไดเลื่อนดีกว่า อ้าว อันนี้บอกไปสนามกีฬา อุ้ย เดี๋ยวถามก่อน ไปสยามขึ้นบัน โอเค ขึ้นบันไดเลื่อนไปเลย รอ ไม่รู้อีกกี่นาทีนะคะ น่าจะมาแล้ว น้องที่เขายืน เนี่ยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นแล้วน่าสงสารนะ บางคนเนี่ย ยืนดมยาดมที่เป็นหลอดๆตลอดเวลาเลย ขึ้นจากสถานีกรุงธนไปลงที่สถานีสยาม สถานีสยามค่ะ เปลี่ยนใจแล้ว จะลงไปเดินแถวๆนี้ แล้วก็นั่งรถเมล์กลับบ้านดีกว่าค่ะ ก็เป็นอันว่าไม่กี่นาทีนะคะ จาก เจริญนคร มาสถานีสยาม ไม่ไปอนุสาวรีย์ชัยแล้ว เดินแถวสยามแล้วก็ หารถกลับบ้านค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะค่ะ ทุกสถานีต้องกดออก กดออกค่ะ กดออก กดออก แล้วก็ จะไปสยามขอบคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ